คนอาจจะไม่รู้นะว่าน้ำมันขวดสีเหลืองเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำมันไฟแช็กรอนสัน น้ำมันไฟแช็กรอนสันเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์แค่เอาไว้เติมไส้น้ำมันในไฟแช็กอย่างเดียวนะ คุณประโยชน์ของมันเนี่ยมันสามารถทำความสะอาดคราบน้ำมันคราบฉลากคราบกาวคราบไขมันหรือว่าคราบยางมะตอยที่ติดตามรถยนต์ได้อีกด้วย นะ เราควรมีติดบ้านไว้นะตัวนี้นะมันมีประโยชน์มากบางทีกระจกเป็นรอยเนี่ยเหมาะสำหรับการที่เราทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์เลยนะตัวนี้ดีมากเลยคราบมือคราบกาวคราบเหนียวเหนอะหนะที่ติดหน้าจอโทรศัพท์เราใช้ไฟแช็กน้ำน้ำมันไฟแช็กรอนสันนะทำความสะอาดได้ถือว่าเยี่ยมเลยนะเห็นไหมเห็นไหมเขาเขียนว่า ดีที่สุดสำหรับไฟแช็กและก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับไฟแช็กมันเหมาะสำหรับทำความสะอาดด้วยนะครับอย่าลืมติดซื้อติดเอาไว้ในบ้านกันนะทุกคนครับ สวัสดี